ามคือ specific gravity specific gravity ความถ่วงจำเพาะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ ไม่ถนัดพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ภาษาไทย ความถ่วงจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะของวัตถุใด ฟังอาจารย์ก่อนนะ อาจารย์ไม่ต้องจดนะตอนนี้ อาจารย์จะไม่เขียนให้ ความถ่วงจำเพาะของวัตถุใดเท่ากับน้ำหนักของวัตถุนั้น หารด้วยน้ำหนักน้ำปริมาตรเท่าวัตถุ ใครจดทันก็จด แต่อาจารย์ไม่ไม่นิยมเขียนตัวนี้ให้ แต่จะเขียนอีกตัวหนึ่งให้ นิยามของว่าความถ่วงจำเพาะคือ ความถ่วงจำเพาะของวัตถุหรือวัสดุใดก็ตามเนี่ย จะเท่ากับน้ำหนักของวัตถุนั้น หารด้วยน้ำหนักน้ำที่มีปริมาตรเท่าวัตถุ โอเคนะครับ อ่า สมมุติว่าอาจารย์ใช้คำว่า S อ่า ใช้คำว่า S เป็น ใช้ symbol ว่า S เนาะ S เท่ากับเท่าไหร่ S เท่ากับ ความหนาแน่นน้ำ density เออ ความหนาแน่นของวัตถุ density of object หารด้วยอะไร density อย่างนี้จะจำง่ายกว่า of water หมายความไงครับ เขียนเป็นภาษาไทยก็คือ ความถ่วงจำเพาะของวัตถุใดจะเท่ากับความหนาแน่นของวัตถุนั้น หารด้วยความหนาแน่นของน้ำ ยกตัวอย่างเช่น S steel ความถ่วงจำเพาะ specific gravity ของเหล็กจะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรใช่ไหมที่เราคุยกันมาใน density เมื่อกี้ หารด้วยอะไรครับ หารด้วยความหนาแน่นของน้ำพันกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถูกต้องไหม จากที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เนี่ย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 เห็นไหม density และ density ของ steel คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ตอนแรกๆอ่ะ นี่ไง เห็นไหม เอา เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ตั้ง หารด้วยอะไรครับ หารด้วยความหนาแน่นของน้ำพันกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราก็จะพบทันทีว่า อ๋อ เนาะ ตัวนี้ตัดตัวนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดแปดห้า ไม่มีหน่วย เห็นไหม S steel ถ้าเราบอกอยากจะรู้ความถ่วงจำเพาะของน้ำเท่ากับเท่าไหร่ S water อ่ะ S water บ้าง S water ก็จะเท่ากับ พันกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ใช่ไหม หารด้วยอะไร หารด้วย พันกิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหารด้วยกันกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรพันหารพันออกมาเป็นอะไรหนึ่ง เพราะฉะนั้น ความถ่วงจำเพาะของน้ำคือหนึ่ง ไม่มีหน่วยความถ่วงจำเพาะจึงไม่มีหน่วย นะครับและเมื่อใดก็ตามถ้าความถ่วงจำเพาะมากกว่าหนึ่งเมื่อไหร่ วัตถุนั้นจมน้ำ ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหม วัตถุใดก็ตามที่มีความถ่วงจำเพาะมากกว่าความถ่วงจำเพาะ ของพูดง่ายมากกว่าหนึ่ง เช่น ความถ่วงจำเพาะของเหล็กชัดเจนเลย เจ็ดจุดแปดห้า อย่างเงี้ยอย่าสับสนระหว่างความหนาแน่น และความถ่วงจำเพาะ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ